สวัสดีค่ะ พวกเราทีมอนุกูลนารี by KidBright จาก KidBright OnStage ค่ะ ซึ่งในตัวโปรเจกต์ของพวกเรานะคะ จะเกี่ยวกับการเผยแพร่วัฒนธรรมอีสานผ่านในรูปแบบของหุ่นยนต์ค่ะ โดยในการแสดงเราจะมีหุ่นยนต์ทั้งหมด 6 ตัวค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยหุ่นยนต์ conductor หุ่นยนต์นักดนตรี แล้วก็หุ่นยนต์นางรำค่ะ ซึ่งบนตัวหุ่นยนต์ conductor นั้นเราจะมี AI ช่วยในการ classify ตัวอุปกรณ์ เพื่อที่จะสั่งงานหุ่นนักดนตรีและหุ่นนางรำค่ะสำหรับจุดเด่นของเรานะคะก็คือจะเป็นการใช้อุปกรณ์ในท้องถิ่นมาใช้ในการ สั่งงานให้หุ่นยนต์นางรำเปลี่ยนท่าทางในการแสดงค่ะ
ค่ะในส่วนของแรงบันดาลใจนะคะก็คือพวกเราเป็นชาวอีสานค่ะก็เลยอยากจะนำเสนอวัฒนธรรมอีสานที่มีความ โดดเด่นและก็เป็นเอกลักษณ์สู่สายตาผู้คนทั่วโลกค่ะโดยนำเสนอผ่านหุ่นยนต์ ทำให้มีความโดดเด่นและน่าสนใจค่ะ
สิ่งที่พวกผมได้เรียนรู้นะครับนั่นคือการขั้นตอนในการสร้าง AI จากการใช้ KidBright AI Platform ครับแล้วก็ยังได้ up skill ทักษะในการเขียนโปรแกรมผ่านภาษา C แล้วก็ภาษา Python อีกด้วยครับ
ผมก็ได้รู้จักปัญญาประดิษฐ์มากขึ้นครับ และคนรอบตัวก็รู้จักปัญญาประดิษฐ์มากขึ้นครับ